สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกน้อย สูตรแยกน้อยวันที่ 15 เดือน 2 ปี 68 นะครับผม สูตรแยกน้อยนะครับ เมื่อวานนี้ก็เสียดายจังเลย เด่นมา 3 น้อยเลย <coughs> นะเมื่อวานนะเด่นมา3ฮานอยจอเข้าแค่นอยเดียว แล้วก็เป็นนอยสุดท้ายเลย VIP 19307 93 นะตรงๆ <coughs> เมื่อวาน 9 มา 5 มา 1 ไม่มาฮานอยปกติ 69098 เมื่อวานให้ 1 กับ 9 เนาะฟัน 1 นะ 90 นะไม่มีเลย 98 ก็ไม่มี 9 มาบนล่างเลย จ่อไม่มาเลยฮานอยเฉพาะกิจ648 แล้วก็ 19 648 19 นะให้ 8 กับ 7 ฟัน 8 นะ 8 มาอยู่แต่จอไม่มาทุกคนนะ ไม่มีเลย 48 เสียดายเนาะมาตามกันต่อ <coughs> ฮานอยแรกครับผมฮานอยเฉพาะกิจ เด่นวันนี้ก็จะเป็นวันนี้นี่วันหยุดเนาะวันหยุดก็นี่แหละทุกคนนะวันนี้ก็เหมือนกันเลยสีนอยเลย9กับ8นะ9กับ8นะครับก็จะมี 97 92 93 87 82 แล้วก็ 83 กัน 90 80 96 แล้วก็ 81 นะ 96 81 วันที่ 15วันนี้ไม่ 9 ก็ 8 นี่แหละเอา 8 มาตัวเน้นนะครับ ตัวเน้น 93 87 82 แล้วก็ 83 ฮานอยแรกฮานอยเฉพาะกิจก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับวันนี้ก็นี่เลย9กับ8 9กับ8นะครับก็จะมี94 90 96 84 80แล้วก็86กัน92 82 9 95ครับผม85นี่ออกไปแล้วเอาเป็น81นะ95แล้วก็81นะตัวฟันนะครับเป็นเลข8ตัวเน้น ตัวเน้นนะครับก็จะมี84 80 86แล้วก็94นะครับผมฮานอยพิเศษก็จบไปแล้ว9กับ8ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยปกตินะวันนี้ขอให้เจาะเข้านะวันนี้ นี่แหละ9กับ8 9กับ8นะครับก็จะมี94 95 96 84 85แล้วก็86กันก็จะมี92 82 97นะแล้วก็81 97 81นะ15เดือน2 68ฟันนะครับเป็นเลข8เน้นก็จะมี84 85 86แล้วก็94 84 85 86 94นะครับผมฮานอย ปกติก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอย VIP VIP ก็9กับ8 9กับ8ทั้ง4นอยเลย ไม่มาให้มันรู้ไป จอนะครับก็จะมี94 95 96 84 85แล้วก็86กันไว้ด้วยก็จะมี97 87 83นะแล้วก็81เน้นที่8นี่แหละ เน้นที่8นี่แหละทุกคน มี8มาแน่นอนวันนี้ ก็จะมี 84 85 86 แล้วก็ 94 84 85 86 94 นะครับ ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับฮานอยสูตรแยกนอยนะ วันนี้ก็ 9 กับ 8 เนาะ ต่อไปนะครับมาดูตัวเลข 3 ตัวเลขวันนี้ 3 ตัวเลข 3 ตัวเลขจากจับนอยเฉพาะกิจก็ได้นะครับนะ 3 ตัวเลขก็จะมี 9 นะ มี 9 มี 8 แล้วก็มี อะไรดีเนาะ 4 กับ 5 เนี่ย 4 กับ 5 เอาตัวไหนดี 4 มาทุกคนมา นี่แหละทุกคน 984 นี่แหละ มีมาเห็นอย่างแน่นอนนะ พี่ๆท่านใด มีตัวเด่นอยู่แล้วนำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลข 9 เลข 8 เลข 4 ได้เลยครับผมนะ 984 ถ้าไม่อยาก 3 นอยนะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะ ถ้าพี่ๆอยากเล่นนอยเฉพาะกิจก็ได้นะครับนะ เอาไปจับดู ลองดู ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ